เฮ้ยน้อง น่ารักจังเลย สนใจรับผมไปเลี้ยงทักแชทมาได้นะครับ ราคากันเอง น่าสนใจจริงๆ ไหนแอบส่องดูหน่อย โอ้น้อง น้องน่ารักจังเลย หาบ้านให้น้องครับ ราคามิตรภาพ3ใบเทาเท่านั้นเองฮะ เฮ้ย3ใบเทาเหรอ
คิดดีแล้วเหรอ จะซื้อจริงๆอ่ะ แล้วถ้าโดนหลอกล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกน่า ได้เวลาจัดแล้ว สวัสดีครับ สนใจ น้องครับ ขอดูน้องหน่อยได้ไหม โอ้อะไรอะผมโดนโกงฮัลโหลโอ้ทำไมอะทำไมเป็นอย่างนี้ ดูดิโอ้โดนปิดเพจไปแล้ว 3,000 บาทผมอะ แล้วผมไปทำไงทีนี้ โอ้แย่แล้ว โอ้
นี่ไง โดนหลอกอีกแล้ว เรานี่มันเป็นคนเชื่อคนง่าย ใครเขาแชร์อะไรมา ก็เชื่อเขาหมด เพราะงั้น ใช้สื่ออย่างมีสติ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นทาสของสื่อ ด้วยความปรารถนาดีจาก Healthy Digital Family เสพสื่อ ใช้สติ มีสไตล์ ให้สตรอง อย่าลืมเปิดใจก่อนเปิดจอ Smart Swipe